สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแชร์นะคะ วิธีการแบบว่าแต่งตัวเนาะให้มันแบบว่าจากเสื้อตัวเดียวเนี่ย ที่มันเป็นทรงอย่างเงี้ยมี detail เยอะๆใช่ไหมพอติดกระดุมปุ๊บเอ้ยมันดูแบบเอ๊ะป้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย มาลองดูซิว่าเอ๊ะเราจะ create ยังไงให้มันแบบว่าไม่ได้ดูป้านึกออกไหมเออก็อ่ะสมมติว่าถ้าเราต้องไปในสถานที่ราชการนะคะ แบบเรียบร้อยเราก็อาจจะใส่แบบนี้ใช่ไหมแต่ด้วยความที่อย่างเราเนี่ยมันรู้สึกว่ามันตัวใหญ่เกินไปนะคะด้านหลังแบบนี้นะ ก็เราอาจจะเพิ่มเข็มขัดสักชิ้นหนึ่งนะคะ เข็มขัดที่มี detail นะ คือเป็นคนชอบ detail อะแต่ว่าถ้าคุณชอบเรียบๆก็แล้วแต่เนาะ มาอย่างนี้ให้มันดูแบบว่าอ่ะมี shape มากขึ้นใช่ไหม ส่วนด้านล่างเราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นแบบว่า เป็นกางเกง เป็นกระโปรงอะไรอย่างเงี้ย ให้ให้ดูเข้าให้ดูเรียบร้อยนะคะ อาจจะเป็นสีดำสีขาวหรือว่าสีแบบออกแบบโทนม่วงอย่างนี้ก็ได้ เพราะอันนี้มันม่วงอะเนาะ แล้วก็สมมติว่าถ้าอย่างเงี้ยอ่ะมันดูเรียบร้อยเกินไป มันดูแบบ อืม ยังไงอยู่นะ เราก็อาจจะปลดกระดุมสัก สองสามเม็ดนะคะ เพื่อให้มันแบบว่า อ่ะ อย่างนี้ใช่ไหม เป็นอย่างนี้ขึ้นมา ข้างในอ่ะคุณอาจจะใส่เป็นเกาะอกเนาะ ที่มันขึ้นมาปิดตรงนี้นิดนึง ให้มันแบบว่าไม่ดู อืม ไม่ดูคาบีจนเกินไปอะไรอย่างนี้ <laughs> นะคะ ก็เป็นอย่างนี้ก็ได้ แต่สมมติว่าถ้าเราจะไปคาเฟ่ใช่ไหม เราแมทช์อย่างนี้ละ เราใส่กางเกงยีนและขาสั้นและ ตัวเนี้ยมันจะดูส่วนตัวนะ รู้สึกว่ามันดูแบบ ดูจริงจังไปหน่อย เราก็จะเอาอันนี้ออกนะคะ ปล่อยเป็นสไตล์หลวมๆดีกว่า อ่ะ ทำไงต่อ เราก็อาจจะดึง ดึงคอเสื้อเนี่ยขึ้นมาใช่ไหม ให้มันเป็นอย่างนี้ อ่ะ อย่างนี้เราอาจจะปลดอีกสักเม็ดนึงเพื่อที่แบบว่าให้มันเหมือนกับเป็นคอกว้างนึกออกใช่ไหม อ่ะ เป็นอย่างเงี้ย โชว์ไหล่ อ่ะ มันก็จะเป็นแบบเห็นไหม ดีเทลตั้งแต่ ตรงนี้มาลงมาเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ตรงเนี้ย มันเราก็ปล่อยให้มันแบบว่า เหมือน slope ลง อันนี้เราอาจจะแบบเหมือนปลดเยอะเกินไปเนาะ ก็เอาลงเอาขึ้นมาอีกนิดนึงก็ได้ เพื่อให้มันแบบว่า slope แบบ เพราะอันนี้เราว่ามันขึ้นสูงไปหน่อย อย่างเงี้ย เออ มันก็อาจจะไม่ได้โชว์ไหล่ขนาดนั้น แต่ว่าความ slope มันจะไม่ได้สูงจนแบบ อะไรอะแบบเมื่อกี้นะคะ อันนี้มันก็จะแบบเหมือนเป็นทรงลงมาอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็สมมติถ้าเรารู้สึกว่า เออ อย่างนี้ก็ดูเกาหลีดีแบบว่า เออมีเขาเรียกอะไรอะเหมือนมันปิดข้อมือตรงนี้เนาะ แต่เราก็สามารถที่จะทำแบบนี้ได้ทุกคน นี่ดึงมันขึ้นมาอย่างนี้ ได้เหมือนกันนะคะ เออ อย่างนี้ ก็จะเป็นอีกทรงหนึ่งก็จะดูเป็นแบบ casual มากยิ่งขึ้นนะคะ หรือจะใส่เป็นอย่างนี้ก็ได้ นี่ โชว์ไหล่มันแค่ข้างเดียวก็พอเนาะ คือสมัยนี้มันไม่จำเป็นต้องแบบว่าทุกอย่างจะต้องแบบเป๊ะเท่ากันอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถเล่นสนุกให้มันดูเหมือนเสื้ออีกตัวหนึ่งได้เนาะ จะได้แบบว่าเสื้อตัวเดียวอะใส่ได้แบบหลายแบบนะคะ ก็อย่างเช่นตัวนี้ อ่ะเราก็อาจจะแบบว่าเปิดไหล่เห็นไหม นิดนึง <laughs> แล้วก็แบบอ่ะให้มันดูแบบเกาหลีสไตล์ฝั่งนี้มันก็อาจจะแบบว่าไอ้นี่หน่อยนะ เราก็อาจจะดึงขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย มันไม่จำเป็นต้องแบบเหมือนกันอะอืม แล้วแต่ว่าแล้วแต่เราชอบเนาะหรือฝั่งเนี้ยนั่นเกินไปก็อาจจะอ่ะอัพขึ้นมานิดนึง อะไรอย่างเงี้ย แบบถ่ายรูปกรุบกรุบนะคะ กรุบเอยกรุบใจ ด้วยความที่ detail อ่ะมันสวยใช่ไหม มันแบบว่า คือ มันไม่ใช่งานที่แบบ fast fashion อ่ะ เออ มันเป็นงานที่แบบเราว่าเขาใส่ใจรายละเอียดมากๆอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นน่ะ มันก็จะอยู่ได้นาน อยู่ได้ทนนะคะ แล้วก็ด้วยความที่เสื้อผ้าเนี่ยมันเป็นเส้นใยธรรมชาติใช่ไหมอะ เดี๋ยวเราให้ดูใกล้ๆ อย่างเงี้ย คือมันก็จะใส่สบายนะคะ มันระบายอากาศได้ดีเลยแหละ ดังนั้นน่ะ ก็อยากที่จะมาแชร์เนาะ ไม่ใช่ว่า เอ้ย เสื้อตัวนึงเราเห็นว่าแบบ เอ้ย แบบมันแก่จังเลย มันแบบ mix อะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย จริงๆมันทำได้เยอะนะทุกคน เพียงแต่ว่าบางทีเราอาจจะไม่รู้วิธีการ mix หรืออาจจะแบบยังไม่กล้าลองอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมาลองให้ดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่ด้วย <laughs> ก็นี่ประมาณนี้เนาะ ก็ถ้าสนใจเสื้อตัวนี้นะคะ ขายนะคะ ก็เช็ค เช็คราคาได้ เพราะแม่ค้าจำราคาไม่ได้ <laughs> โอเค เท่านี้แหละ บาย